สเออ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาจัดอันดับ tier list ให้พวก Skibidi Toilet มันจะมีเก่งที่สุด แล้วก็เก่งปานกลางแล้วก็กลางแล้วก็พอใช้ได้แล้วก็กากแล้วก็ มึงไม่ต้องอยู่บนโลกนี้ โอ้ย เสียงดังตะคอกเกินไป งั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยเจ้าตัวนี้ อืม น่าจะพอใช้ได้ไหมไม่ไม่ไม่เอาอยู่กาก <laughs> โคตรกาก ไอ้นี่ ไอ้หมอนี่ ก็น่าจะพอใช้ได้ ส่วนไอ้ปรสิตเนี่ย มันไม่ได้เก่งด้านอะไรนะมันเก่งแต่ เข้า ควบคุมเนี่ย เรื่องอื่นแม่งกากแต่ว่าเรื่องควบคุมแม่งเอาเรื่องชิเป๋ง แต่ถ้าจะทำให้ตัวละครนั้นแม่งกากกว่าเดิม ตัวไหนวะ แล้วแม่งเอาพอใช้ได้ดีกว่าแล้วกูไปกดเหี้ยเลย ส่วนในตัวนี้กากนะครับ ตัวนี้ก็กากนะครับเนี่ย ไอ้นี่ก็ กลางหรือพอใช้ได้ดีน่าจะพอใช้ได้ส่วนไอ้นี่ ไอ้นี่ ลักลอบนะเอาไม่โดนเอาไม่ใส่เยอะแล้วทำไมไม่ใส่วะ ไอ้นี่ก็พอใช้ได้ โอ้โหใส่ พอใช้ได้ แต่ก่อนนี่แบบพอใช้ได้มากเอาหายไปไหนอะเอาไปอยู่นี่เฉย ไอ้นี่กากนะครับ ส่วนไอ้นี่ก็มึงไม่ต้องอยู่ มึงไม่ต้องอยู่มึงมามึงมาแล้วมึงตายนี่มึงไม่ต้องอยู่หรอกมั้ง มีแค่เฮลิคอปเตอร์กับไอ้ไอ้จิ้มแหลมๆเนี่ย กับไอ้ตัวนี้ด้วยมาทำไมไม่รู้จีเหลี่ยม สามจุดศูนย์ กลางนะกลาง ไอ้นี่ พอใช้ได้หรือกลางดีวะเนี่ย ฮะกลาง กลาง เออเริ่มแรกก็พอใช้ได้แหละไอ ไอ ไอไอบักไซแอน ไอบักไซแอนเหลี่ยม เอาทำไมไม่ใส่อ่ะ เออแล้วก็สกิจีเหลี่ยม กูเกลียด เก่งที่สุดในบรรดา Skibidi ส่วน ไอตัวนี้ก็ กิจทอเลตก็เก่งปานกลางนะเพราะว่าเพราะว่าก็มีวิธีกำจัดอยู่เอ้า กิจ เอาเดี๋ยวกลิชหาย เอากลิชอยู่นี่ <laughs> เก่งปานกลาง เก่งปานกลางเพราะว่ามันก็มีวิธีจัดการอยู่ อ่าอันนี้เป็นจัดพวกเรา Skibidi Toilet นะ เดี๋ยวเราจะไปจัดฝั่งของ Cameraman กันต่อ เอาล่ะแล้วเรามาจัดอันดับเหล่า Cameraman กันต่อนะแล้ว Cameraman โอ้โหทำไมภาพมันเอามาให้แค่ครึ่งตัวละเนี่ย เออไม่เป็นไร พอใช้ได้แล้วกันเพราะเป็นกำลังรบสำคัญมาทุกตอนอะ ทีนี้เนี่ยก็ก็สำคัญ เอ่ออันนี้มันแค่แค่เป็นยาน กาก็ ไม่เชิงนะมันยังไงไม่รู้งั้นเก็บไว้ก่อน ส่วน Mech Cameraman พอใช้ได้นะเพราะสู้กับพวกตัวใหญ่ไม่ได้ เอ้ยสู้กับพวกลาดได้ก็เออก็น่าประมาณนี้ หรือเออไม่ใช่ Spy Camera กากนะครับตายน้องตายง่ายมาก อันนี้น้องก็ตายง่ายนะ Camera Rover พี่ Titan Cameraman เก่งที่สุดแน่นอน ส่วน อ่าไอบูสูตรที่แบบว่า ก็คือมันไม่ได้เก่งด้านอะไรมันเหมือน Cameraman ปกติแต่ว่า มันมันชอบมีโชคมหาเทพมาช่วยมันตลอดเวลานะ พอใช้ได้แล้วกันมันก็เหมือน Cameraman ปกติอะ Large Camera โอ้ยทำไมไม่เห็นวะเนี่ย จัดการกับอันนี้ได้ Spider เนี่ย Titan Camera อันล่างอันนี้ก็น่าจะเก่งปานกลางแหละส่วน Strider กากนะครับเออ กากก็แป๊บเดียวก็ตายแล้ว มันไม่ต้องอยู่บนโลกนี้ผมขอไม่ใส่ไว้แล้วกัน เฮลิคอปเตอร์ มันเป็นแค่ยานอะกากแล้วกัน มันแค่เป็นยานส่งเหล่า Engineer หรือ Chainsaw หรือ Medic ชื่ออะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย เหล่า Cameraman ก็น่าจะมีแค่นี้นะ Spider Camera ไม่รู้ต้องอยู่ตรงนี้หรือไม่อยู่ตรงนี้เนี่ย แต่น้อนแบบตายง่ายมาก Strider นี่โดนบทขยี้บ่อยมาก มาเรามาดูฝั่ง ฝั่ง Speaker กันบ้างดีกว่าหวัง แล้วผมหวังว่าจะไม่ลืมตัวอะไรมั้ง อ่ะ เอาล่ะแล้วเรามาจัดอันดับเหล่าของ Speaker Man นะฮะ เผ่าของ ที วี Man เดี๋ยวค่อยจัดแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวมันน้อย เดี๋ยวมันก็จบเร็วเหมือนเดิมนะ นี่คือ Speaker Woman นะ แต่ว่า มันมาแค่ครึ่งตัว เออก็เก่งกลางๆอ่ะแรกๆแรกๆก็เก่งกลางๆนี่แหละ แล้วก็นี่ ยาน dropship มันเป็นเลยเนาะ อืม Dark Speaker Man ก็ ก็กลางกับอันนี้นะ Speaker Man ก็ธรรมดานะแต่มันกำลังรู้สำคัญ อันนี้ Speaker Man แบบชุดดำนะไม่มีอะไร นี่ก็ ต้องอยู่พอใช้ได้นะ เพราะว่าน้อน ตายง่าย แต่ว่า แต่พอโจมตีนี่ นี่ไปไปล่วงหมด แล้วนี่ก็ แต่นี่ก็ไม่ต่างอะไร แค่ออกมาเฉยๆ เฉยเอาแล้วไปอยู่ด้านบนทำไมไม่อยู่ด้านล่าง เอาไปอยู่กาเคเออ ไว้หน่วยกำลังรบ ถึงแม้จะตาย เฮลิคอปเตอร์ speaker กากนะครับ มันทำอะไรไม่ได้เลย ไททัน speaker ตอนแรกๆก็เก่งปานกลางและล่างอัปเกรดมาเต็ม และ มีแค่นี้ อ่า คลิปนี้อาจจะจบเร็วหน่อยนะ เดี๋ยวไปทำแอนิเมชันคลิปนั้นต่อละ เดี๋ยวทำเดี๋ยวไปทำแอนิเมชันหรือบางทีก็ ไม่ได้ทำเพราะว่า ปวดหัวไม่สบาย อ่ะ จบแล้ว มีแค่นี้ คลิปสั้น